สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับ ยังอยู่กับไอ้หนุ่มสายหวาน ไร่พรพระอินทร์ครับ พิกัดของความมันครั้งนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมครับผม บ้านงิ้วตำบลสะบัว อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ ปฏิบัติการกู้รถ สิบล้อบรรทุกอ้อยติดลมนะครับ มีการ วางแผนเปลี่ยนแผนใหม่นะครับผมหลังจากที่หยุด แล้วก็ ขุด ดินออกจากบริเวณ หน้ายางแล้วก็ใต้ท้องของรถสิบล้อคันที่ติดลมอยู่เนี่ย เป็นเวลาชั่วโมงกว่าๆครับ คราวนี้ครับ คันนี้ซึ่งก็ ตัดอ้อยอยู่ ใกล้ๆคราวนี้เต็มแล้วครับ แรงดีครับ เอามา สลับสับเปลี่ยนกับรถบรรทุกสิบล้ออีกคัน เพื่อที่จะดึงครับ ก็ ก็จะเป็น ล็อกกี้สองคันครับลากล็อกกี้ครับ งานนี้ล็อกกี้โชว์ครับ ฮีโน่ออกไปแล้ว คันที่ออกไปเมื่อสักครู่ก็เป็นคันที่ติดลม แล้วก็ถูกดึงขึ้นไป ใน ก่อนหน้านี้ครับ คราวนี้ละมันแน่นอนครับ ใช้เวลาขุดอยู่ประมาณชั่วโมงเศษๆก็มีการยัดไม้ยัด ใบอ้อยเข้าไป นะครับข้างหลังนั้นมีรถไถ รถไถจอห์นเดียร์ครับคอยดันหลัง คันหนึ่ง ทีมงานไร่พรพระอินทร์ครับ สาเหตุของการติดลมก็ บรรทุกอ้อยออกจากแปลงด้านในครับ จุดที่ติดลมนี่ก็ เป็นจุด ของ ทางน้ำนะครับทางน้ำไหลเป็นจุดที่ต่ำที่สุด เอาละครับจวดครับ โว้ขาด สลิงขาดมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โหนี่ขนาดสลิงขาด สลิงขาดคันหนึ่งครับ
ขาดหัวขาดจัง
นี่ครับสลิงขาดจากคันนี้ กลายเป็นว่าดึงคันเดียวครับ <laughs> สลิงขาดพี่ดึงคันเดียวเมื่อกี้ สลิงขาด
โอ้ดึงคันเดียว
เออดึงคันเดียว
วายุเสียงกับเบิร์ด
<laughs>
อย่าเบิร์ดเสียงอย่าเบิร์ดรอบเว้ย
ไปดูร่องรอยสักนิดหนึ่ง
เสียงอย่าเบิร์ด ได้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 เดี๋ยวเล่นกันได้ต่อ
โอ้นี่ครับร่องรอยครับ ร่องรอย เป็นหลุมใหญ่เลย นี่ครับจุดที่ขาดครับ นี่ ขาดกระเด็นมาด้านหลัง สลิงครับขาด
วายุไม่ได้ถึงมากยังกู ดับอ่ะ
<laughs> อ่ะขยับออกไปครับฝั่งนี้ครับ ไปแล้ว สุดยอดครับสุดยอด สุดโหดเลย เก็บอุปกรณ์แล้วครับ เก็บโซ่เก็บสลิง คันนี้ออกแรง รถขยับเท่านั้นเองครับ สลิงขาดกันจายครับ เหลือ เหลือสลิงคันเดียว
บอกมันจะซื้อ
<laughs> แรงมาก ตอนนี้ก็มีกันทั้งหมดสี่ตู้ครับ ที่รอไปโรงงาน กู้กันขึ้นแล้ว ตกคิวไปสอง น้ำหนักก็ประมาณยี่สิบตันแล้วครับ เนี่ยมองไปจะเห็นเลย ตรงนี้จะเป็นแอ่งพอดี รถตัดก็ติดอยู่ใกล้ๆนั่นแหละครับ เอาสิบล้อดึงขึ้น จะต้องมาเยี่ยมชมบ่อยๆ อ้าวดูว่าเขาจะทดสอบหรือเปล่า ป๋าคันนี้จะไปไหนป๋า คันนี้จะไปไหนเนี่ย ทดสอบวิ่งผ่านบ่ โอ้ เพิ่งดึงอีกคันขึ้นเมื่อสักครู่ ข่าวนี้ครับ คันที่ดึงจะลองผ่านดูเพราะว่าอ้อยข้างในนั้นยังเหลือ ไปแล้วครับโอ้ โอ้โหควันดำปีเลยครับ
ดินมันนุ่มเนี่ย
ควันดำปีเลย <laughs>
เพราะดิน ดินมันนุ่มเนี่ยพอรถก็แห้งนี่จบ
รับรองครับขาออกมีดุเดือดอีกแน่นอน <laughs>
ตัดไม่แล้ววางเป็นลูกระนาดไป
ดินดินมันมุมมามุมมาแถวเนี่ยเห็นไหม
นี่เดี๋ยวไม่แผ่น
เนี่ยมองเนี่ยมองเนี่ย
ไม่แผ่นมาวาง
เออแป้นเดียวมันเดี๋ยว
มาวางมองมันรวมๆแล้วมองนี้แล้วเนี่ย
มองนี้แล้วเนี่ยมองนี้มองนี้แล้วเนี่ยมองนี้แล้วเนี่ย
เจ้าของหันก็ไป
อ้อยข้างในเหลืออยู่ประมาณกี่ตู้ป๋า
ครับเดี๋ยวมันแตก
อ๋อ ครับ ประมาณตู้กว่าๆ
สองตู้พอดี
ทำทางครับ ใบอ้อย
ตัดไปใส่เต็มแล้ว หนึ่งสองที่ศูนย์ออกงาไปไปก่อน
เสียเด่นไปเอาใบอ้อยครับ มาใส่ อ่ะก็ปลอดภัยแล้วครับ เดี๋ยวก็ ข้างใน นะครับเดี๋ยวรอดู รอดูข้างในครับ ข้างในเดี๋ยวใส่เต็มแล้วก็จะออกมาตรงนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้ ทีมงานก็จะพักกันก่อน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ครับรอลุ้นกันในช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ